บุญกิริยาวัตถุสาม ทานศีลภาวนา จะมาเป็นมนุษย์ได้เนี่ยต้องทำทั้งทานและศีล พระองค์บอกว่า ให้ทานนิดหน่อยรักษาศีลนิดหน่อย จะมาเกิดเป็นผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์ ตระกูลต่ำยากจน นะ นี่คุณสมบัติแค่นี้ ให้ทานพอประมาณรักษาศีลพอประมาณ บุคคลนั้นจะมาเกิดเป็นผู้มีส่วนดีในมนุษย์ ข้าบดีมหาศาลพระมหาศาลพระราชานี่นะ เราต้องทำตรงนี้ ถ้าให้ทานมีประมาณยิ่ง รักษาศีลมีประมาณยิ่งจะมาเกิดเป็นเทวดาชั้นกามภพ ตั้งแต่จาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมิตวสวัตตี หกชั้นนี้ นะ ระดับที่สี่ให้ทานเป็นอติเลก รักษาศีลเป็นอติเลก สูงกว่ามีประมาณยิ่ง ไปเกิดที่ไหน ไปเกิดเป็นราชาของเทวดาชั้นกามภพ